ในคืนวันฮาโลวีน ฝนโปรยเบาๆ เคล้ากับเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ของกัน ไรเดอร์หนุ่มที่เพิ่งจะกดรับงานสุดท้ายก่อนจะกลับบ้าน ส่งอาหารบ้านที่อยู่วัดเก่าชายป่า หมู่ 9 เขาคิดว่าอีกไม่กี่กิโลคงไม่เป็นไร สองข้างทางเริ่มมืด ถนนลื่นจากน้ำฝน เหลือเพียงแสงไฟหน้ารถส่องไปเห็นศาลพระภูมิตั้งอยู่ริมทางที่มีของไหว้ กลิ่นธูปลอยคลุ้ง และเหมือนมีใครยืนไหว้ศาลอยู่ เขาขับลึกเข้าไปในวัด เมื่อกันขับไปผ่านที่โล่ง ต้องรีบแล้วล่ะ เดี๋ยวจะมืด อะไรอะ สงสัยตาฝาด กันพูดกับตัวเอง ก่อนจะขับต่อ ไม่นานนัก แอปบอกว่า ถึงปลายทางแล้ว แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ เจดีย์เก่าข้างวัด เขามองซ้ายขวา ไม่มีแสงไฟ มีเพียงเสียงสุนัขหอน กันโทรหาลูกค้า สวัสดีครับ ผมมาส่งอาหารแล้ว อยู่ตรงเจดีย์วัดนะครับ เสียงปลายสายตอบช้าๆ เบาๆ เข้ามาสิ ประตูเปิดอยู่ ลมเย็นพัดสวนออกมาพร้อมกลิ่นธูปเก่าชื้นๆ กันลังเล แต่ด้วยความรับผิดชอบ เขาเดินเข้าไปด้านใน เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าศาลาเก่าหลังหนึ่ง มาส่งอาหารครับ เขาพูดออกไป พร้อมยกถุงอาหาร ไม่มีเสียงตอบ ไม่นานเขาเห็นลานกว้างในวัด มีคนแต่งชุดไทยโบราณเต็มไปหมด ร้องรำทำเพลงกันอยู่ เหมือนเป็นงานเลี้ยง บูชายัญอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นกันมองไปเห็นโต๊ะยาวเรียงอาหารแปลกๆ มีแต่เนื้อดิบๆ กันรู้สึกเย็นวาบสันหลัง เขาหันไปมองรอบๆ เห็นว่าทุกคนใบหน้าเริ่มซีดเผือดทันที ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พี่อย่าเข้าไปในวัดนั้นน่ะ ไรเดอร์ก่อนหน้านี้มาส่งของหายตัวไปหมดเลย เสียงปลายสายเตือนจากเพื่อนร่วมอาชีพ กันค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมองอีกที เสียงกระซิบแผ่วจากลานกว้าง ออเดอร์สุดท้ายของเจ้า มาถึงแล้ว
เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว เขารีบเดินออกมา เห็นโต๊ะวางของเซ่นไหว้ และรูปถ่ายไรเดอร์หลายคนด้วยความกลัว เขารีบวิ่งกลับออกมา ขึ้นมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทเครื่องทันที ขับออกมา ผ่านป่าช้า สถานที่นี้ดูไม่คุ้นเลย เสียงเรียกโทรศัพท์ดังขึ้น กันจอดรถดูข้อความ ส่งอาหาร บ้านที่อยู่วัดเก่าชายป่า หมู่ 9